ผมมาวินธรรมกายทุกคนนะครับวันนี้มาไวนะเพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้ขึ้นไลน์นะขอไปทุกคนแล้วกันนะฮะเจ้าคุณเป็นคนที่ขี้เหงาคุณเป็นคนที่ไม่มีแฟนคุณเป็นคนที่ไม่มีใครคบคุณมีเรื่องเครียดอยู่ในใจตอนนี้ถ้าเกิดคุณดูไลฟ์ผมเมื่อไหร่เรื่องเครียดเรื่องเศร้าพวกนั้นจะอยู่เหมือนเดิมไม่ได้หายไปไหนนะแม่ยัด สู้ๆนะครับ baby นะครับแต่ถ้าใครเข้ามาใหม่แล้วฝากติดตามแล้วกันผมมาวินธรรมกายทุกคนนะครับไลฟ์ที่แอปนี้แอปเดียวเท่านั้นทุกคนแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะทั้งในแอปนี้นะครับผม TikTok ไลฟ์แล้วก็ใน Facebook ผมแล้วก็ใน IG ผมแปะไว้ให้ตรงนี้แล้วฝากติดตามแล้วกันนะครับผมสวัสดีทุกคนแล้วกันนะสวัสดีจ้า 안녕하세요 ไอต่ออเซบาน พวกเรากำลังสบายกดหนึ่งขึ้นหน้าห้องหน่อยได้ป่ะ ขึ้นมาดิ อยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนล่ะ โอเคถ้าเกิดไม่สบายไปหาหมอ หมอไม่อยู่ปลุกกินเหล้า ไปหาเท่าไม่อยู่เท่าเล่นนั่งจิ้ม สวัสดีทุกคนแล้วกันนะครับผมนะเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ขึ้นไลน์เนาะเมื่อวานนี้ง่วงนะครับผมทุกคนนะอากาศง่วงแต่ว่าวันนี้ผมมั่นใจแล้ว <coughs> ว่าผมสามารถปรับเวลาได้แล้วทุกคนนะคือ2วันที่ผ่านมานะ3วันเนี่ยผมมาง่วงช่วงเวลาแบบ 4-5 โมงอะผมง่วงอะไร ตาจะปิดทุกคน แต่วันนี้เนี่ยเพราะว่า 2-3 วันก่อนเนี่ยผมตื่นเช้ามากนะครับตื่นประมาณแบบ6 โมงเช้าตี 5:30อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยง่วงไวแต่วันนี้ผมฝืนตัวเองนอนประมาณถึง10 โมงก็ตื่นถือว่าดีมาก คนหรือผี ผีเขาหลอกเก่ง <laughs> อะไรวะเนี่ย นะฮะคือไม่ได้หลอกทุกคนไม่หลอกนะฮะแค่ ไม่ชัดเจนเลย นะครับไม่ชัดเจนเลยแต่ว่านี่ไงก็คือต่อไปนี้เนี่ยผมมั่นใจเพราะว่าวันนี้ผมตื่นสาย10 โมงทุกคนวันนี้ตื่น10 โมงเพราะว่าจริงๆแล้วตื่นประมาณตอนตี 5:30วันนี้ประมาณตี 5ตรงเลยวันนี้ ที่ตื่นเองเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าแบบตื่นเช้าไม่ใช่นะครับปวดขี้ครับวันนี้ ใช่ ท้องเสีย ปวดแบบบิดอะวันนี้คือผมตื่นเพราะผมปวดแบบบิดเลยทุกคนผมไม่ไหวแล้วผมนอนงอผมก็เลยไปเข้าห้องน้ำทุกคนนะแล้วก็ไปแบบ ใช่เสร็จปั๊บเนี่ยก็เลยกลับมานอนต่อทุกคนนะครับก็หลับไปอีกเว้ยหลับไปเสร็จปั๊บตื่นมาอีกรอบนึงนะประมาณ6 โมงกว่าๆ ตื่นหรือยังยังปวดขี้เหมือนเดิม นะครับ มาเป็นรอบสองเช่นเคยผมก็เลยมุ่งเข้าสู่ เลดฟิล ก็คือห้องน้ำนะครับก็ไปทำภารกิจส่วนตัวเสร็จปุ๊บกลับมาถึงที่นอนผมก็เลยตั้งใจว่าผมจะหลับรู้สึกว่ากล้องมันโฟกัสใหม่ปะทุกคนรู้สึกกับผมปะ อย่างนี้ดีกว่า มันจับใหม่ปะเมื่อกี้ ผมก็เลยไปเข้าห้องน้ำทุกคนครับทีนี้ พอเสร็จปุ๊บกลับมาเนี่ยผมก็ พยายามนอนทุกคนนะแต่ปกติผมเป็นคนที่ถ้าตื่นแล้วผมจะนอนไม่หลับแล้วแต่วันนี้หลับเฉยเลยสงสัยเพลียจริง ไม่ได้เพลียเพราะทำงานนะขี้ นะครับ ผมก็เลย นอนแล้วก็ตื่น10 โมงอันนี้คือเวลาดีมากผมชอบมากผมไม่ตื่นเช้าทุกคนตื่นเช้าไปแล้วมันง่วงไว ใช่ผมก็เลยแบบว่า ฝืนนอนแล้วก็ตื่น10 โมงซึ่งวันนี้ผมมั่นใจว่าวันนี้ผมจะอยู่ได้ดึกหน่อย แต่ว่าคืนนี้เป็นเรื่องตีนะจ๊ะ นะครับเอาคืนนี้ใครว่างๆไปดูได้ทุกคนนะร้านพร้อมปิ่นเกล้านะครับเล่น 4 ทุ่มครึ่งนะฮะกับวงเซโซนะ ไปเจอกันได้ นะครับว่างๆก็ไปเจอกันได้ วานมาขนาดนี้จะรออะไร
Got the chick I call her Lola. She feel like the ocean. She drinking, smoking Rosa. And I feel like smoking. Plus she good at charming cobras. I feel like I'm chosen, but she ain't the only one. No. Got the chick I call her Katia. She be acting bougie, then she came through and cut me up. Now she just a groupie. That we all with her the mafia. Her friends wish they knew me, but they ain't the only one. No. What they want, what they want, what they want. Dollar signs, yeah, I know it's what they want. What they want, what they want, what they want. Y'all ain't fooling me at all. I've been at this shit for 9 years. Now they start to call. I'm a DIY pioneer. They trying to get involved. Yippee-ki-yay, about to set it off. I'm probably the only one.
ขอบคุณมาก ปลาวาฬตัวใหญ่จากพี่จ๋า ที่สุดเลย ผมหวียัง ไม่จำเป็น เพราะผมที่บ้านไม่มีหวีแต่ใจเป็นคนชอบมากไม่ได้หวีนะ ใช่ ของใครว่างๆก็ขอเอามายืมหน่อยนะ เอายืมหน่อยแล้วกันนะ มาแล้วก็มาแล้วสิ มาเลยแหละมาไวด้วยวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้เล่นดนตรีไงอารี่มาก่อนตอนแรกกะว่าวันนี้จะออกไปซื้อของอะเนี่ยผมว่าผมจะไปซื้อแฉใหม่แฉคืออะไร แฉคือการที่ ประจานไม่ใช่ แฉคือการมันคือฉาบฉาบคืออะไร ฉาบคือ
ฉันจะฉาบแกให้เป็นหมูอย่างเงี้ย
ฉาบก็คือไอ้ที่ผมตีกลองอ่ะทุกคนผมว่าผมอยากได้เอฟเฟกต์อันใหม่หมายถึงว่าอยากได้ฉาบอันใหม่อ่ะทุกคนนะฮะคือปกติมันเล่นได้สองแบบนะบางคนก็เรียกว่าแฉบางคนก็เรียกว่าฉาบแต่ผมเรียกแฉเพราะว่าผมไม่อยาก
โดนฉาบ ผมก็เลยเรียกแฉ เพราะว่าผมรู้เรียกฉาบเพราะผมไปโดนฉาบพอดี
ประมาณนั้น นะ อะไรวะ นะครับเอาตอนนี้900คนที่เข้ามาฝ่ายตามด้วยกันนะครับผมมาวินธรรมกายทุกคนนะทำไมวันนี้เหลือ900คนไปเนี่ย คือผมหายไปนานบ่อยเกินไปใช่ไหม ถ้าได้ตอนนี้คนอยู่900คนเนี่ยผมมั่นใจนะ บางคนเนี่ย ไม่รู้ว่าผมขึ้นไลฟ์ แต่ถ้าเกิดเราได้แบบยูนิสักสองลูกลูกหนึ่งอะไรเงี้ยอะบึ้งขึ้นหน้าห้องเงี้ยผมรู้เลยว่าประกาศทุกห้องว่ามาวินมาแล้วนะเอาจริงๆอะ ใช่แบบบึ้ง
อยู่ดิเวิร์ดอย่างเงี้ย ทันทีเลย
แต่เราก็ไม่รู้ไงว่าจะได้หรือเปล่า เพราะแบบว่าเดี๋ยวนี้ยูนี้ก็ไม่ค่อยได้มาแล้ว มาเมื่อวานก่อนใช่ไหมอันหนึ่ง แต่เมื่อก่อนได้เยอะมากเลยนะเมื่อก่อนที่โอ้โหนั่งอยู่เดี๋ยวปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเดี๋ยวนี้ไม่มีละ ใช่แต่ได้นะ ขนาดลมยังเปลี่ยนทิศ นับภาษาอะไรกับชีวิต ที่เปลี่ยนลมเฮ้ อะไรวะเนี่ย นะฮะไม่ใช่ใช่ไหมใครเข้ามาฝ่ายตามได้ผมมาวินธรรมกายทุกคนนะครับไลฟ์ที่นี่ทุกวันนะฮะ เหรอ ไลฟ์แอปเดียวไลฟ์แอปเดียวทุกคนโอเคไหมฮะ ประมาณนั้น จัดสักหน่อยอะไรเหรออยู่นี่นะ คืออย่างนี้ไหมทุกคนนะฮะคือกิจกรรมตอนนี้เนี่ยในห้องของคุณคอกี้ด้วยนะฮะจากคุณนุกนะฮะคือมันมีกิจกรรมที่ชื่อว่า Live Fest อยู่ทุกคนนะฮะก็คือว่าตอนนี้ทุกคนจะเล่นก็สามารถส่งของขวัญได้ที่มันเป็น Live Fest ทุกคนนะแล้วก็เป็นของขวัญพิเศษนะครับ ของขวัญพิเศษเนี่ยมันสามารถทำให้คะแนนเราขึ้นแบบเร็วมากเลยนะ ถามว่ารู้ได้ไง ไม่เชื่อก็เราส่งดูดิ ผมไปศึกษามาแล้วไงใช่กำลังนั่งเล่นไพ่ฮะ ไม่ได้ทำงานเหรอวันนี้ หรือว่าอันนี้คืองานเหรอการนั่งเล่นไพ่นี่คือทำงานหรือเปล่า เล่นหุ้นเหรอ เล่นความเสี่ยงใช่ไหม นักเรียนวันนี้ทำงานค้างก่อนนะคะนักเรียนวันนี้ทำงานค้างก่อนนะคะ อันนี้เป็นคำพูดจากคุณครูที่อยากดูไลฟ์เหรอ ไม่ตอบทันแล้ว ให้ปล่อยเล่นทำงานค้างไป
ใครมีงานค้างเอาขึ้นมาทำได้เลยนะคะวันนี้ครูปล่อยให้ทำงานค้างค่ะ
ปาวานหนึ่งตัวด้วยขอบคุณปาวานด้วยนะขอบคุณด้วยปาวานหนึ่งตัวจากคุณสมา
อยู่นิ่งไม่ได้
<laughs> ขอบคุณมาก
ผมเพิ่งกินข้าวอิ่มเชื่อป่ะเนี่ย กินเสร็จแล้วขึ้นไลฟ์เนี่ย วันนี้ผมกินข้าวไป1,000 แคลอรี่อันนี้พูดจริงเพราะว่าต่อจากนี้ไปเนี่ย ผมจะ กลับมากินดุแล้ว ใช่ จะกลับมากินดุแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเมษาเนี่ยคือช่วงสงกรานต์ แล้วปีนี้ผมคิดไว้แล้ว สงกรานต์ปีนี้ ลุกปุ้นไฟ ผมบอกเลย สงกรานต์ปีนี้ต้องเอาหน่อยวะ ต้องเอาหน่อย ใครสนใจอยากจะให้วงเซโซไปเล่นบอกได้นะ เพราะว่าสงกรานต์ปีนี้ผมคุยกันแล้วกับวงเซโซนะฮะว่าสงกรานต์ปีนี้เนี่ยเราใส่กันสีขาวเลยเป็นเสื้อยืดพอมันบางๆแต่ผมจะใส่เสื้อกล้ามปีนี้ เอาเสื้อกล้ามเลย ใช่ใส่เสื้อกล้ามเลยปีนี้ ก็เลยว่าจะกลับมาเป็นเดอะฮักแล้ว นี่เดือนอะไรตุลาใช่ไหม เอ้ยนี่เดือนอะไรวะพฤศจิกา ธันวามกรากุมภามีนา เมษา5 เดือนผมว่าทัน สบาย ทัน รอเลยอันนี้พูดจริง อันนี้พูดจริงวันนี้กินไปพันแคลอรี่แล้วผมก็ไปนั่งดูมาแล้วว่าผมต้องกินวันหนึ่งเท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้าเกิดจะตั้งเป้าไว้อะผมก็ดูมาแล้วผมก็โอ๊ยสบายแล้วก็ตอนนี้ พวกแบบอาหารเสริมมาเยอะหมดแล้ว สบายไม่ถ่ายซีรีส์เหรอถ่ายครับ คนเราสามารถทำได้หลายๆงานในพร้อมๆกันรู้ยังอันเนี้ย รู้ยัง ใช่ คนเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องทำงานเดียวแล้วก็ทำงานนั้นตลอดไปไม่จำเป็นนะเราสามารถทำได้หลายๆงานในคนคนเดียวกันอันนี้รู้ใช่ไหม แล้วคือประเด็นอะผมเป็นคนที่ ไม่ชอบทำอะไรอย่างเดียวซ้ำๆใช่ชอบทำไปเรื่อยๆทำทุกอย่างก็ทำได้อะไรเงี้ย เออ ใช่ไหม นั่นแหละก็เลยคิดว่าเดี๋ยวปีนี้สงกรานต์เจอกันหน่อยนะฮะเมื่อปีแล้วสงกรานต์ผมเล่นไปแค่วันเดียวเองวันแรกวันเดียวแล้ว
ฮาฮาฮาลู ฮาลู ฮาลูเลยอ่ะ โอ้ฮาลูเลยอ่ะ
แค่มองตาฉัน please don't walk away จะพาไปมิลกี้เวย์ที่มีท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาวเลียอารีเอระยิบระยับและเป็นประกายอยู่ปลายอาณาเขตที่สุดกับจักรวาลมีเส้นทางพิเศษที่ฉันไม่เคยได้ไปเพราะไปกับเธอมีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นขอร้องบอกเพลงแล้วนั่งคอเคลียร์แต่ไปด้วยครับแสนไกล ไปไปด้วยกันไหม ไป7 วันที่สู่ไร้จุดหมาย Yeah บอก
อันนี้ละเมอหรือเปล่าเนี่ย ไอ้ละเมอหรือเปล่า ขอบคุณด้วยค่ะรู้ค่ะลูกเลย
ที่สุดเลยอะ
Did you really think I just forgive and forget? No. After catching you with her, your flesh and running cold, so cold. You're two-time and cheap lying wanna be. You're a fool. If you thought that I just let this go, I see. I got to you. Now all I see is red, red.
Did you really just say she didn't mean anything? Oh, I remember those words when I talked to you so. Oh, know that you dug your own grave, you want it. You're so rude. But revenge is a dish best served cold. I see a gun to your head. Do it again. Executioner, and there won't be no try, 'cause you know that you're better. All I see is red. Now all I see is oh, I, oh, you're so better sleep with one eye open tonight.
คอแห้งเลย อันนี้คอแห้งเลย ขอบคุณที่แมงโก้ด้วยขอบคุณมากครับนะครับ ตรีสุด ตอนนี้ชื่ออะไรเนี่ย จะชื่ออะไรตอนนี้สโนหรือแมงโก้หรือจะชื่ออะไร ฮะ สายตาเจ้าชู้สุด เนื้อคู่มันเยอะทำไงอ่ะ คือจะให้ทำไงอ่ะบอกมาดิ ก็แบบเกิดมาแล้วเนื้อคู่เยอะอ่ะ คือผมว่าทำไงชีวิตอ่ะแล้วทำไงทำอะไรไม่ได้ครับเข้าใจไหม ฟ้าเขาส่งมาให้เยอะอย่างนี้แหละ ว้าวว้าวอะไรก่อนเดี๋ยวก็ล้าวหรอก ว้าวแบบนี้คืออยากเล่าหรือเปล่า มีแรงทำงานแล้วนี้จริงว่าหมดไม่หมดแรงเหรอจริงๆแล้วมันต้องเพลียนะเอาจริงๆถ้าพูดถึงอ่ะมันต้องเพลียแล้วก็หมดแรงแล้วก็ต้องหลับเลยนะจริงอ่ะ ต้องเพลีย หลับแต่ก่อนหลับเนี่ยลุกไปล้างก่อนนะ ขอบคุณด้วยครับผมนะฮะกับคอกี้ด้วยคุณอใช่ไหมฮะคุณโอขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับเพิ่งเข้ามาวันนี้ค่ะดีๆขอบคุณมากฝากติดตามแล้วกันนะถ้าใครไม่ติดตามนะขอให้ขี้แตกนะฮะ ถ้าใครติดตามนะขอให้ถูกหวยสาธุเพียง เอาสิเอาสิเอาสิ คนมาดูห้องนี้สินเสมอกันไม่ใช่สินเสมอกันค่ะ ทุกคนมีเวรกรรมค่ะ ใช่ค่ะ ทุกคนแค่มีเจ้ากรรมนายเวรในเวร <laughs> ทำไมคุณต้องเหนื่อยนะ ทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรคนเดียวกันค่ะ ใช่ ไม่ใช่สินเสมอกันเจ้ากรรมนายเวรคนเดียวกัน ใช่ก็เลยต้องมาชดใช้แต่ทุกคนยังโชคดีนะครับที่ทุกคนเนี่ยมีเจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรทำไมกูเป็นอะไรเนี่ย ไม่อะไร ทุกคนโชคดีมากที่ทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรคนเดียวกันแต่ผมมาโชคร้ายมากคนรู้ไหม รู้ไหมเพราะอะไร เพราะผมมีเจ้ากรรมนายเวรอีกแล้ว ผมมีเจ้ากรรมนายเวรหลายคนนะ ไอ้ผมไม่ได้แกล้งนะเว้ยทำไมมันนายเวรมาเป็นอะไรเขาเนี่ยเหรอ เจ้ากรรมนายเวรแค่นั้นอะมันพูดยากตรงไหนวะเนี่ย เจ้ากรรมนายเวร ทุกคนน่ะมีเจ้ากรรมนายเวรคนเดียวกันแต่ผมมาโชคร้ายที่ผมเป็นเจ้ากรรมนายเวรหลายคนแน่ ก็แค่เนี้ย จะบอเลยเข้าใจไหม คือจริงๆแล้วการพูดเหน่อเนี่ยนะครับทุกคน มันก็คืออย่างงี้ไว้ทุกคนผมอ่ะ ไม่เคยบูลลี่เลยนะแบบว่าใครจะพูดเหน่อหรืออะไรอย่างเงี้ยผมชอบนะบางคนพูดเหน่อแล้วมีเสน่ห์นะเคยได้ยินไหมบางคนพูดเหน่อแล้วน่ารักนะทุกคน จิบหายแล้ว เดี๋ยวต่อไปนี้ใครไปหาศุกร์เสาร์นี่ สวัสดีมาวินนี่ก็ไม่เอานะ ไม่เอานะ ไม่เอานะเห็นผมบอกว่าใครพูดเหน่อน่ารักนี่สวัสดีมาวิน เหนื่อยไหมอะ ไม่ต้องนะ ไม่ต้องไปหาทำ ใครเหน่อก็ปล่อยเหน่อไปใครไม่เหน่อมันต้องทะลึ่งพูดเหน่อ ไม่เอา พูดใต้หน่อย ทำท่าเดี๋ยวว่าดอยแบบเนี่ย ได้ไหมได้ไหม ยังไงได้ไหมตอนนี้พูดได้ได้ไหม อยู่ดีๆไม่ชอบไงชอบให้ด่า ชอบให้ด่า ไม่เข้าใจเลยอ้าวบ้าวะ
คุณล้อด้วยหนึ่งตัวขอบคุณจ้า
ไม่ชอบกูมึงก็กรีดดิเกลียดหน้ากูมึงก็กรีดดิมันไส้กูมึงก็กรีดดิทำไรไม่ได้มึงก็กรีดดิกรีดดิกรีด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 มันออกมากรีดมันออกมากรีดดิกรีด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 มันออกมากรีดมันออกมา
เกินอย่าหวังเอากูลงครับว่าคนเออรับหลังทำกูกงทำกูหน้าเหวอหน้าหากูมงหากูเก๋าเหรอไม่เก๋าก็พง
มึงสูงแค่แขนสูงแค่ขาไปถึงเอวกูว่ามึงยังกระจอกเพราะว่ามึงไม่เท่าไหร่มึงบอกคนอื่นว่ามึงเริ่มมาจากศูนย์ทุกวันนี้อยู่ข้างศูนย์เพราะว่ามึงยังข้างใคร
ขอบคุณจ้า
เสื้อขาวมากเสื้อสีน้ำเงินจ้า นะ ไปหาหมอดูก่อนสีอะไรเสื้อสีน้ำเงินจ้าสีฟ้าจ้า เอลดีธรรมดาไปแล้ว นี่ขนาดไม่ค่อยได้ใช้นะ ลองคิดดูถ้าผมมีแบบ ใช้ตลอดเวลาคิดดูจะดีขนาดไหน มาตอนนี้ว้าวุ่นนะสิ ลูกน้องพี่จะเรียนออนไลน์ห้ามกวนนะคะ ด่วนค่อยมา อ๋อคือหมายถึงบอกลูกน้องว่าพี่จะเรียนออนไลน์อยู่ห้ามกวนนะคะ ด่วนค่อยมา ผมเป็นอาจารย์สินะ ถูกไหม ทำไมถึงมาสายคะ เดี๋ยวก็โดนหรอก ทำไมคะ นี่ถือไม้เรียวรอนะ ไม้ไม่ยาวนะแต่ใหญ่มาก <laughs> ยังไงคะ ยังไง จินตนาการเก่งมากทุกคนจะบอกอะไรให้ฟังนะอันนี้คือเรื่องจริงทุกคนนะครับเวลาคนเราโตขึ้นไปเนี่ยโตขึ้นอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย รู้ไหมว่า imagine เนี่ยมันจะหายไปเว้ยทุกคน หมายถึง ความคิดสร้างสรรค์หรือความจินตนาการเนี่ยมันจะหายไปกว่าเด็ก เด็กเนี่ย จะมีจินตนาการเยอะกว่าผู้ใหญ่ถูกปะ เพราะฉะนั้นแล้วส่วนเนี้ยทุกคนใครว่างๆเนี่ยนั่งจินตนาการได้นะ เพราะว่าถ้าเราโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยมันจะหายไปจริงๆทุกคนครับ เข้าใจไหม แต่ เอาจริงแล้วไม่ควรหายนะด้วยทุกคนไอ้เรื่องนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เราจะต้องจินตนาการถ้าเกิดเราไม่จินตนาการเนี่ยบางทีไม่เสร็จ ว้าว นิ่มจัง
สมัยนี้โตไวเนาะ
โอ้ อะไรอย่างเงี้ย อะไรนะ มันต้องมีความจินตนาการเว้ย ถ้าเกิดเราขาดอันนี้ไปเนี่ยเรียบร้อยเลย ไปไม่สุดฝั่ง ล่มปากอ่าวก็มี อะไรไหม หลับตาลงก็นึกภาพให้เห็น อะไรวะฟองน้ำนิ่มเฮ้ย อย่าหาทำนะฟองน้ำ ผมเคยเจอมานะครับอันนี้เราพูดแบบขำๆนะไม่ได้บูลลี่ใครนะครับ ผมเคยเจอผู้หญิงคนหนึ่งเขาเรียกว่าชุดอะไรวะสายเดี่ยวปะ สายเดี่ยวใส่มา สมัยนั้นเนี่ยผมเนี่ยอยู่ประมาณ น่าจะเป็นม.ปลาย แล้วผมก็มันมีงานราตรีเนาะ ก็คือเพื่อนๆรุ่นพี่ๆแหละอยู่ในโรงเรียนอะไรเงี้ยงานตอนกลางคืนอะไรเงี้ย แล้วผมเห็นพี่คนหนึ่งทุกคนใส่ชุดราตรีเป็นชุดเดทหรือชุดสายเดี่ยวไม่รู้เรียกว่าอะไร แล้วผมก็มองว่าเขาสวยดีแล้วก็ยืนคุยกัน พอเขาหันข้างเนี่ย ผมเห็น จากตรงเนี้ยมันมีเช็ดชู่ออกมาด้วย มันมีเช็ดชู่ออกมา เพราะ คือเขาเอาไว้ซับอะไรหรอ คือ เอาไว้ซับอะไรเนี่ยเพราะอันนี้ผมไม่รู้ไงเขาถามดู เป็นวิทยาทานการรู้หนึ่งอะ แล้วเราคือมันคือจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้อยากมองแต่มันสะดุดตาเฉย ว่าเอ๊ปกติตอนใส่ชุดนักเรียนเนี่ยก็ดูไม่ค่อยมีทำไมใส่ชุดนี้ทำไมดูดูแน่นจังเลยเนาะก็เลยมองเข้าไป เช็ดชู่ก็เลยห้อยลงมา ซับเหงื่ออ๋อซับเหงื่ออ๋อ ซับเหงื่อเนาะ วันหลังนี่ผมต้องใส่เช็ดชู่รองไว้ ว้าว เหงื่อออกบ่อยมาก ไม่รู้ว่าเหงื่อหรือเปล่านะบางทีก็เปียกๆไม่รู้ใช่ไหมนะอันเนี้ย ดูแล้วหายเครียดดีนะดูผมนะหายเครียดแต่โชคดีถือว่าเป็นดีแล้วแต่ว่าบางคนดูแล้วไม่ได้เครียดตอนดูนะแต่ดูปุ๊บเนี่ยกลายเป็นคนที่ขี้ ไม่เข้าใจทำไมเป็นอย่างนั้นวะ ทำไมวะ ไม่เข้าใจเพราะผมจัดรายการแบบว่าเป็นคนแบบเขาเรียกว่าเป็นช่องที่แบบว่ามอบความรู้ให้ทุกคนนะ ช่องเอาจริงถ้าเกิดสมมติว่ามีแบบหมวดหมู่เนี่ย ช่องผมอยู่ในหมวดหมู่การศึกษารู้ยัง รู้ยัง การศึกษานะ บางทีเด็กเข้าเอ็นทานไม่ติดดูช่องนี้ติดเลยนะครับ อันนี้เรื่องจริงติดเลย หายง่วงวันนี้วันศุกร์ทุกคนนะครับผมว่า
ขอบคุณปาวานด้วยฮะ
ขอพูดหน่อยเถอะ นั่งดูตั้งนาน บอกให้ติดตามแล้วไม่กด พอปาวานมาแล้วผมลุกขึ้นเต้นเนี่ยโอ้โหกด follow ให้ไวเลยนะไอ้แม่ยัด ขอพูดหน่อยเถอะ นี่เขามาดูพูดหรือเขามาดูแดนเซอร์ ขอบคุณวานตัวใหญ่ด้วยจากพี่แม็ก
I should put some ice on my back. Don't care about no price for my bag. Hundreds on hundreds, money on money, keeping it coming, keeping it coming. I should put some ice on my back. Don't care about no price for my bag. We gon' fuck all night, you drive me crazy. We gon' fuck all night, you drive me crazy. Oh, you chocolate just how I like it, promise I won't bite it. I see you get excited when I put this tip inside it. I like the way you write it, ice on me, it look like savage, just like 5-0, I got 5 hoes, just like domino. I put the bitch, I put her out, I tell her domino. You know it's time to go. Pull up on Bourbon, I might drop the top. My bitch ain't no barber, she a chocolate drop. Got a lot of money on me, a lot of money on me. Got a couple hundreds on me, a couple hundreds on me. And I just put some ice on my.
ขอบคุณมากฮะ ขอบคุณด้วยเอากับฟีนิกซ์เดี่ยวสายฟ้าด้วย จากพี่แบงโก้ครับ